สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Raiden Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกมใหม่ล่าสุดที่ Raiden จะมารีวิวให้ในวันนี้นะครับอย่างเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรสามนะครับหรือ Swordsman Mobile นั่นเองสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวเก็บเลเวลจีนกำลังภายในนะครับใครสนใจเนี่ยอยากดูรีวิวเกมมีระบบอะไรบ้างมีอาชีพอะไรบ้างไปรับชมพร้อมกันครับเริ่มกันที่หมวดแรกเลยนะครับอย่างตัวหมวดอาชีพนะครับเกมนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด สำนักนะครับเริ่มกันที่อาชีพแรกเลยอย่างบูตึงนะครับควบคุมสนามจากระยะไกลนะครับเปิดค่ายกลกระบี่โจมตีศัตรูนะครับสำหรับอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพที่ออกแนวกึ่งกึ่งแท้งนิดหน่อยนะครับมีความสามารถในการโจมตีจากระยะไกลเคลื่อนที่รวดเร็วนะครับมีสกัดจุดมีโจมตีมี skill เน้น พี เค เป็นหลักนะครับแล้วก็เก็บเร็วได้ค่อนข้างง่ายด้วยจาก เอ โอ อี วงกว้างนะครับต่อไปจะเป็นอาชีพสุสานโบราณนะครับเป็นอาชีพที่เน้นการควบคุมนะครับแล้วก็โจมตีจากระยะไกลเช่นเดียวกันแต่ว่าจะแตกต่างจาก ตัวอาชีพอื่นคืออาชีพนี้เล่นได้แค่ผู้หญิงนะครับแล้วก็ตัวอาชีพเนี่ยจะเน้นไปที่ การใช้ skill อย่างต่อเนื่องนะครับ combo กันนะครับถึงว่าจะเป็นว่าตัวละครระยะไกลเนี่ยแต่ว่าตัวนี้นี่คือเล่นยากพอสมควรนะครับมีความสามารถในการเล่นแบบ ค่อนข้างสูงเลยซึ่งตัวเกมเนี่ยจะมี skill สวยๆมากกว่านี้อีกเยอะนะครับต่อไปน่าจะเป็นในส่วนของตัวเทียนหว่างนะครับนักรบผู้ชำนาญในหอกนะครับอันนี้จะเป็นอาชีพหอกนั่นเอง ก็จะเด่นทางด้าน การป้องกันนะครับแล้วก็เอาตัวรอดก็คือมี skill ซี ซี เยอะนะครับเป็นอาชีพที่เด่น พี วี พี มากๆนะครับแล้วก็เป้าหมายเดี่ยวนี่คือแบบว่า มือหอกนี่ชอบเลยนะครับก็จะแบบมี skill ยก skill งัดนะครับเชื่อม combo ต่อ combo นะครับแม้ว่าตัวจะไม่ค่อยมี skill หมู่มากนักนะครับแต่ว่าความรุนแรงแล้วก็การ chain ซี ซี ค่อนข้างเยี่ยมไปเลย ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวอาชีพกระบี่ลี้ลับกันนะครับอย่างจอมยุทธกระบี่ ไร้ขอบเขตนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบอาชีพที่เน้นไปที่ การใช้กระบี่สกัดจุดนั่นเองก็จะเป็นอาชีพที่แบบ เน้นระยะใกล้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะ control skill ยากนิดนึงเพราะว่า ตัวมันเนี่ยจะเน้น การทำความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับต้องเล่นแบบกด skill ต่อเนื่องกันมีการ combo skill นะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวเส้าหลินนะครับนักบวชผู้อยู่เหนือภัยพิบัตินะครับอันนี้ก็เป็นอาชีพ สายบู๊นะครับเออถึงแม้ว่าจะเป็นพระเนี่ยอย่างพระเส้าหลินแต่ว่าตัว skill ไม่ใช่พระซับนะครับจะเป็นแบบบู๊ล้วนๆเลยก็จะเน้นไปที่การโจมตีทั้งระยะใกล้และก็ระยะไกลนะครับมีความสามารถในด้านการ ป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่ ค่อนข้างเด่นในด้านการสร้างความเสียหายแบบลุกรับยอดเยี่ยมนะคือ skill เดี่ยวก็มี skill หมู่ก็มีนะครับ ต่อไปที่จะเป็นอาชีพที่ คนค่อนข้างชอบกันเยอะมากๆนะครับอย่างไปลูนะครับหรือมือธนูนั่นเองครับอาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพเหมือนมือธนูที่หลายๆคนรู้จักกันแต่ว่าไปรู้ในเกมของเราเนี่ยคือ มันเวอร์มากครับเพราะว่ามันยิงได้จากทุกระยะในระยะสายตาแปลว่าอยู่ไกลแค่ไหนก็ยิงได้นะครับแต่ว่าระยะการโจมตีมันจะ แรงมากแรงน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับท่าที่เราปล่อยซึ่งมันเป็นอะไรที่ บอกเลยว่าโหดจัดๆเลยครับผมชอบอาชีพนี้มากเลย แต่ว่าก็จะแพ้ทางพวกอาชีพสายประชิดนะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างบางครับ ต่อไปจะเป็นอาชีพของตัวผู้กันนะครับ หรือตัวหมื่นบุปผานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพแบบกึ่งกึ่ง sup และก็คือมี damage นิดหน่อยแล้วก็ sup ได้ด้วยนะครับ มี skill heal เล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมี skill โจมตีคร่าวๆจากระยะไกลเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะเน้นไปที่แบบ sustain นะก็คือแบบรักษาเพื่อนได้ รักษาคนในตี้ได้ แล้วก็มี damage พอให้ตัวเองเก็บเลเวลหรือทำ quest ต่อไปได้พอสมควรครับ เรียกว่าเป็นอาชีพที่แบบคนเล่นเยอะเหมือนกันครับ ต่อไปเรายังคงอยู่กับสาย sup นะครับ อย่างตัวของวังวารีนะครับ ผู้รักษาแห่งยุทธภพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกึ่งๆเหมือนพระแท้เลย แต่ว่าพระของภาคนี้คือ นอกจาก heal แล้วก็ตีแรงด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบอาจจะไม่ได้เวอร์มากเท่าอาชีพอื่น แต่ว่าก็จะมีเรื่องของการ healing การ support เพื่อนมาทดแทนในส่วนนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าตัวละครนี้คือแบบ ดี พี เอส ช้ากว่าอาชีพอื่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่าเรื่องของเลือดนี่ไม่ต้องห่วงเลย เต็มตลอดเวลานะครับ เป็นที่ต้องการของปาร์ตี้ แล้วก็เป็นที่ต้องการของกิลด์จำนวนมากแน่นอน ต่อไปน่าจะเป็นในส่วนของตัวอาชีพของตัวฉางเก๋อนะครับสำหรับฉางเก๋อเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกระบี่กระบี่น้ำนะครับ ก็จะอารมณ์คล้ายๆกับกระบี่ก่อนนั้นนี่แหละ แต่ว่าฉางเก๋อเนี่ยจะมีจุดเด่นเลยก็คือท่วงท่าทำนองมันจะค่อนข้างที่จะช้ากว่านะครับ ไม่ได้ไวเท่า แต่ว่าจะเน้นแบบไปที่ความแรงนะครับ เป็นหลักก็คือแบบมีความเร็วที่น้อยกว่านิดหน่อย แต่ว่าจะค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะครับ แล้วก็มีความอ่อนช้อยสวยงามต่อเนื่องเอาไว้เล่น arena ได้โหดเหมือนกันครับ เป็นอาชีพสายประชิดที่มีท่าหมู่ด้วย ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวอาชีพนักฆ่ากันบ้างครับ อย่างตัวเถียนเหรินนะครับ หรือตัวมือสังหารนะครับ ตัวอาชีพนี้เนี่ยจะเป็นอาชีพยอดฮิตเหมือนกันนะครับ ที่คนเล่นกันเยอะนะครับ เพราะว่ามันฆ่าคนไวมาก เพราะเกมนี้มีฟรี พี เค ไง อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าคนก็จะเด่นหน่อย แม้ว่าตัวละครของเถียนเหรินจะมีจุดด้อยในด้านการฟาร์มนะครับ แต่ว่าด้วยความรุนแรงนะครับ จากการใช้ skill นะครับ แล้วก็ความต่อเนื่องของ skill ฆ่าคน และมีแปลงร่าง มี berserk มีเพิ่มพลังโจมตีด้วยเนี่ยทำให้อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ตีแรงที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองดู skill คร่าวๆได้นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวพรรคกระยาจกนะครับ เป็นตัวอาชีพสุดท้ายนะครับ หรือตัวสำนักสุดท้ายที่เราจะได้เล่นกันใน patch นี้นะครับ ก็คือเน้นเป็นที่การรุกรับนะครับ การตอบโต้ การใช้ skill จากทั้งใกล้และก็ไกลนะครับ เป็นอาชีพที่แบบว่าทำของยากนิดนึง แต่ว่าเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างเถื่อนมากๆ เพราะว่า ซี ซี หนามากครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่ skill ค่อนข้างเหมาะกับการเก็บเลเวลเยอะนะครับ มี skill หมูรอบตัว มี skill ตีหมูรอบตัว เลยก็แบบว่าฟาร์มสบายพอสมควรครับ เอาล่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าต่างการสร้างตัวละครสุดสวยงามของเกมนี้กันบ้างนะครับ ตอนนี้เกมนี้ก็จะมีให้เลือกเพศด้วยนะครับสำหรับบางสำนักนี่คือสามารถเลือกเพศได้แต่งตัวได้อย่างอิสระเลยครับ จะเล่นแบบผู้ชายผู้หญิงเป็นเด็กชายเด็กหญิงนะครับ สามารถสร้างตัวละครได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนในภายหลังได้ด้วยนะครับ โดยจะใช้เป็นเหมือนตั๋วในการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างตัวละครแบบ คร่าวๆให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแนวสไตล์แบบจีนๆนิดนึงนะ แบบว่าปรับคิ้วนิดจมูกหน่อย มีชุดแฟชั่นสวยๆ มี การปรับส่วนสูงปรับอะไรที่พอจะปรับได้ครับที่ พื้นฐานนั่นแหละ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าเท่พอสมควรนะ ไม่ได้แย่เลยครับ ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียว ก็จะเป็นหน้าต่างตัวละครของของเกมเกมนี้นะครับ ตัวเกมก็จะมีขายแฟชั่นในเกมอีกต่างหากนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบ ภายในเกมกันบ้างดีกว่า เอาแบบรีวิวคร่าวๆเนาะ ก็ หลักๆเลยนะครับ ตัวเกมเกมนี้ก็จะมีจุดเด่นในด้านการท่องยุทธจักรนะครับ สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับ มีการต่อสู้กันแบบ จากทุกที่นะครับ ใครแบบอยากซัดกันอยากซัดสู้กันเนี่ยคือจัดได้หมดนะครับ การเก็บเลเวลในเกมนี้เนี่ยก็จะ เป็นการเก็บเวลแบบเล่นทั้งวันนะครับ เพราะว่า แม้ว่า quest จะหมดแล้วไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยก็ยังคงต้องฟาร์มต่อไปดังนั้น สถานที่เก็บเวล channel นะครับหรือมาถึงความปลอดภัยของตัวเองเนี่ยถือว่าเป็น key หลักสำคัญของเกมนี้เลยนะก็จะเป็นเกมแนวผจญภัยเก็บเวลนั่นเอง แล้วก็ไฮไลท์หลักเลยนะครับ เกมนี้สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้ด้วยนะครับ เรียกว่าแบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆเพียงแต่ว่าของที่แลกเปลี่ยนกันได้เนี่ยอาจจะมีจำนวนไม่เยอะนะครับ ก็จะเป็นพวกแบบของที่แลกเปลี่ยนได้จาก dungeon จากการล่าบอสจากการฟาร์มมอนหรือเป็นพวกของ cash ต่างๆ ก็ สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับ เรียกว่าแบบว่าเซอร์ไพรส์เลยเลยใครที่แบบว่าอยากจะปลอดภัยหน่อยเนี่ยก็สามารถใช้งานตลาดกลางของเกมได้ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตลาดกลางเนี่ยก็จะขายเป็นหน่วยเงินตำลึงทองนะครับ เอาไว้แบบ เป็นเกณฑ์ในการใช้แลกเปลี่ยนเหมือนกัน ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ อิสระมากๆนะครับ ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ใครที่แบบว่าวางแผนไว้ ว่าจะขายอะไรเนี่ยติดตามได้เลยนะครับ ในอนาคตว่าชิ้นไหนเนี่ยคนต้องการนะครับ และชิ้นไหนที่คนใช้งานนะครับ ส่วนตัวรายละเอียดอื่นๆ นอกเหนือจากการเก็บเลเวลนะครับก็จะมีพวกภารกิจประจำวันนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะมีทั้งแบบ fix เวลาแล้วก็ไม่ fix เวลานะครับดังนั้นใครที่เป็นสาย เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ยก็สบายใจได้นะครับ มันมี fix เวลาเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไปรบกวนเวลาผู้เล่นนะครับ แต่ว่าเรื่องเก็บเลเวลเนี่ยเราก็ต้องเก็บหนักเหมือนเดิม แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการปรับโหมดด้วยนะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะปรับเป็นแบบสันติเป็นแบบกิลหรือเป็นแบบทุกคนได้พูดง่ายๆคือมันคือเกมฟรี พี เค นั่นแหละ ใครทับที่ใคร ชวนทะเลาะกับเราเราซัดได้หมดเลย เกมเนี่ยไม่ได้มีแค่การเก็บเลเวลทั่วไปนะครับ ก็ยังมีการลง dungeon ต่างๆนะครับ ว่าจะเป็นลงดันกับเพื่อน ลงดันกับ เอ็น พี ซี เจอกับความยากของ dungeon ต่างๆ mechanic ต่างๆ เยอะแยะมากมายครับ ที่ทำให้เราได้ ท่องยุทธจักรเกมนี้ไปด้วยกันนะครับ ยังมีรายละเอียดอีกเยอะ พอสมควรนะครับในเกมนี้นี่ครับ แล้วก็มีบอสโลกให้ตีด้วยนะ อันนี้บอสโลกนี่คือโหดมากเลยนะ บอสโลกนี่ผมแบบสู้ไม่ค่อยจะได้นะ โดนแบบตีแป๊บเดียวร่วงเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เกมน่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะสำหรับคอเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยห้ามพลาดอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้บริการในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะครับเดี๋ยวร่วมท่องยุทธจักรไปพร้อมกับพี่เลยได้นะครับ วันนี้ยังไงขอบคุณทุกคนมากที่มารับชมกันก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ แล้วพบกันในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักรสามนะครับ วันนี้พี่เด้นขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ